อ๋ออ๋อ
ไปดู
ครับ
อันนั้นพี่พี่พาเดินไปเลยค่ะเดี๋ยวจะพาพี่
ที่ว่ามันตายขาดต้นบางทีเลยอะที่เอาสูงนะ
ตาดูมันมินย่องหนักหมด
มันจะ เออไม่จ่าย
เม็ดเลยนี่
ทุกปีหลังที่หัวได้ตั้งร่องลานในปีนี้บิดว่าได้กี่บาทได้ไหม
ปีเดียวได้เรือมาที่ตันไปปีเดียว
ดอกทำไมเลยนะปีนี้เราไม่เสือเลยนะย้อนย้อนได้
การเรียนเรียนวันนั้นเราได้วันไหนวันไหนนะวันนั้นที่ว่าเราต้นตัดเรียนในวันเรียนไหม
รุ่นนี้นะมันมันจะแค่ได้รุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้ผมก็รับมานุตดิกตาตายันนะโยมมากันมากกันอย่างตัวยิบ
อืม
นี่พอว่าฝนตกนักอากาศมันเปลี่ยนแล้วนะ
จ่ายจ่ายเอียนเว้ยมาปีนี้เลย
ใจถึงอาลานแล้วนะ
มาปีนี้นะจะจะให้เม็ดเลย
อืมใจหายหมดเลย
แต่ว่าการที่กันรุ่นนี้นะตอนนี้ดีตัวยิบแต่ถ้าเรียนนะถ้าอายุมากอายุมากๆนี่ก็มีรุ่น
มันผิดปกติตอนนั้นแหละ
นี่ตอนแต่ว่าเรียนปีนี้ดอกมันก็โอเคกับปีแล้ว
พี่อ้อทุ่มดีดอกมันไม่ดีดอกมันไอ้แกชีเราดีดอกมัน
พี่ยศไม่ดอกอะพี่ยศ
ต้นมาแล้วไม่ก็รู้เรื่องว่าไม่ดูเห็นเดียวคือมันเป็นลูกอะเนี่ยพี่อ้อนพี่อ้อนนี่แกยิน
จะปนีมดต่างแปลงเนี่ยนี่อายุนี้จะจะปนี
อืม
นะไอไอเรียนไอ้นี่มันเปรียบเทียบเหมือนกับคนนะเนี่ย
อืม
คนไอ้นี่ถ้าเป็นลูกคนแรกก็อย่างอย่างอย่างวัยรุ่นเลย
ครับ
สวยมันสวยสวยไม่ได้สวยอยากก้นก้นตุกมันตุกนักเกิน
อืม
แล้วลูกเดียวกูได้ถือ
อืม
ก้นตุบไม่เตะตำปลื้อ
เห็นหัวเลยที่เดียวเลย
เป็นไรอะครับ
นี่ไออืม
นี่นี่มันนี้รุนแรงนี่แรงรุนแรงมันมันไม่อยู่ไม่ได้
โอ้โห
มันโอกหยด
อืม
โอกหยดมันจะตุ่มไหมนี่ มันโอกหยดต้นมันก็แตกเต็มต้นเลย
อืม
เอ้เราไปอยู่กันเนี่ยไหม
จอย
หลายร้าน
ดูแค่ได้เลยต้นยัง
ไม่เป็นไรปีหน้าไหม
อย่างนี้นะอามีต้นนะ
แต่ว่านี่แต่ว่านี่ก้นตกแต่ว่าก้นกุบตกตกกุบแรงไปตักปักเหลา
มีต้น
อืม มีโอกาสออกดอกออกดอก
มันมันอย่างออก เพราะว่าใบใบใบกับใบมันดีอยู่
อืม
เปลี่ยนถ้าใบมันดีอยู่นี่มันจะ
อย่าให้ต้นมันล้มนี่นะ
มันมันเนี่ย
บอกเดือนเมษานี่อะล่ะ
อืมไปตกที่ในเดือนเมษาปกติโรนี่ตาย
บ้าจริงมันแปรปรวนเนี่ย
นี่มากไม้เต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 ้
เจอปัญหาเดียวกันหมดเลย
ก็เริ่มไล่ๆเจ้าขึ้นนะที่ว่าเขาปลูกแต่ว่าเพิ่งได้สองปีเลยนี่ฝนตก
นี่นี่ว่านี่ หญ้านี่ที่เราเริ่มกินเม็ดบ่อยนั่นน่ะมีอยู่ดอกงั้นบานมันเย็น ตอนตอน
รสชาติมันปื้อมั้งอะนะคิดว่าได้มันจะมีผลกระทบตรงนั้นไหม
ทุเรียนนี่ทุ ทุเรียนนี่แต่ว่าเอา
เนี่ยดอกมันเดียว
เอาเอาตุเอาตุล็อกการูดิ นี่รุ่นนอกตุล็อกนี่ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นอะไรเลยอืมเออแบบนี้พี่
สี่สิบไหม
ประมาณนั้นไหมถ้าไปเจอนี่
นะ
มันตกกันนะแต่ก็ไม่ไม่ไม่เหมือนปีนี้
โอ้แต่เราก็ไม่เคยเจอที่มาตกในช่วง
ปีปี ปีนี้มันมันปัดไปยาก
เมืองพะยา
ดูเรียนเมืองไปย่างจะไปย่างให้ได้ตื่มใช่เป็นปาต้านะปีเออ
มานิด
ปีมานี่เป็นปาต้าอ่านี่เป็นเป็นสมาชิกของเราเพราะวันนี้มันจะโอโคเลยจะมาตอนนี้ไม่ไม่มีตีกัน
ไม้ที่กันมันหลวงมิด
ก็เหมือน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 กันนี่
เหมือนกัน
ชุมพรหลวงมิด
แจ๊กแจ๊กแจ๊กทำไม
สีข้าวอมเรื่อง
ทำไมเคยเห็นดอกทุเรียน
ไม่
จ้ะ
ตู้เย็นเลย
มีมั่งสำหรับดอกเนี่ยดอกคิดไหมเลยดอก
เฮ้ยอ่ะ
ถ้าปีเดียวปีเดียวปันนี้ไปอยู่
อืม
บอกก็ตังกองท่าเย็นเห็นไหม
โอ้เนี่ยโอเคลงนี่ตอนนี้
รอเร็วกัน
พลาดแล้ว
กูเดี๋ยวตกมั้ง
แม่ตายมันนี่ตายตายเลี่ยมมันนะเต้าตายเลี่ยมตรงนั้นดูกี่แล้วมันเต็มไม่ดีไหมเดี๋ยวกัน
อืม
ดูพี่เชื่อมากลูกพี่